ฮ้ายสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims Mobile EP 2เอ๊ะลุงเป็นใครคะ <laughs> ทำไมลุงอยากออกกล้องหรอ วันนี้นะคะเบลก็จะให้ทั้งสองแต่งงานกันเนอะ แล้วเบลก็ทำการสร้างบ้านแต่งบ้านให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนไหมแต่ก็น่าจะพอได้นะคะ <laughs> เราก็ไปดูบ้านที่เราแต่งกันเลยนะคะทุกคน เบลก็ให้ดูรอบๆบ้านกันก่อนนะคะ ว่าเป็นไง มันก็อาจจะไม่ได้สวย <laughs> ก็แต่ว่าไม่เป็นก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ได้แค่เท่านี้จริงๆ เราก็มาซื้อที่ดินกันใหม่เลยนะคะ แล้วก็สร้างบ้านอะไรให้เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ มันก็จะดูแบบแปลกๆนิดนึงอะเนาะ ถ้าแบบเอาหลังคาอะไรขึ้นนะเบลจะให้ดูมุมสูงนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ส่วนหลังบ้านยังไม่ได้แต่งนะ เดี๋ยวว่าจะแต่งอยู่ เรามาดูตัวบ้านกันก่อนนะคะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องของอีไลกับนักบวชหญิงของเขานั่นเองนะคะ ก็ดำแดงนะคะ ห้องที่สองก็จะเป็นของลูกชายนะคะ แต่ก็ยังไม่มี ก็เอาไว้ก่อน ในตัวบ้านนะคะ เราก็จะมีห้องรับแขก ในตัวบ้านเราจะเอาเป็นสีแดงกับดำนะคะ ให้ เหมือนคล้ายๆกับนักบวชหญิงนะ นี่ก็จะเป็นห้องของลูกสาว สวยมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็จะเป็นห้องรับแขก ส่วนอีกห้องหนึ่งที่ว่างเปล่าอยู่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเป็นห้องอะไรนะคะ ก็ทำเผื่อไว้ก่อน ตอนนี้ที่ยังไม่เห็นตั้งทีวีเพราะเลเวลยังไม่ถึงค่ะ มันเลยยังไม่ให้ เดี๋ยวถ้าเลเวลถึงมีทีวีมีคอมอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงแบบสมบูรณ์ อันนี้ก็แบบคร่าวๆไปก่อนละกันแบบพออยู่ได้นะคะ ก็ เราจะให้ทั้งสองแต่งงานกันนะคะ เพราะตอนนี้เบลเลเวล7เบลนะคะ ก็เราก็เข้าไปดู quest กันก่อนค่ะ เข้าผิด quest ของการแต่งงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะไปทำกันเลย อันแรกเขาให้เราคุยกับ The Sim คนที่ เราจะแต่งงานด้วยนะคะ ให้ถึงเลเวล4นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องคุยกับอีไลนะคะ หรือไม่ก็ให้อีไลคุยกับเก๋นะคะ ให้ถึงเลเวล4นะคะ ก็คือคุยไปให้ถึงเลเวล4นะคะ เบลก็จะกดข้ามไปเลยใช้เงินไปโลด ก็ไปดูตอนถึงเลเวล4กันเลยนะคะ ก็คุยประมาณแบบนี้แหละค่ะ จนถึงเลเวล4เลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็คุยกับเก๋จนถึงเลเวล4จนเลยมาเลเวล5แล้วนะคะ วิธีการดูว่าถึงเลเวล4หรือยังก็กดไปที่ตัว นี้นะคะ The Sim ของเรา พอกดเข้ามาก็กดที่รูปนี้นะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าถึงเลเวลไหนแล้วนะคะ พอถึงเลเวล4นะคะ เราก็กดไปที่ quest นี่เลย แฟนนะคะ แล้วก็เดทกันดืดๆแล้วก็เราก็จะกดข้ามค่ะ เพราะว่าก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็น quest อะไรก็ไปดูกันเลย ตอนนี้ลายกับน้องผู้หญิงก็เป็นแฟนกันเลยที่เรียบร้อยแล้ว quest ที่เราจะทำนะคะก็คือตรงนี้เลย ตอนแรกเขาบอกว่าให้เราคุยกับ The Sim โอเค เราก็คุยไปกับนักบวชหญิงนะคะ หรือน้องเกของเรานั่นเอง ก็เสร็จแล้วจะมีทั้งหมด 14 quest นะคะ ส่วน quest นี้ก็คือให้ไปนั่งเก้าอี้ หรือโซฟานั่นแหละ ก็ไปนั่ง ก็จะทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้เราคุยกับ The Sim พาไปเดทนะคะ ไปตัดเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ มันก็จะมี quest แบบนี้ขึ้นให้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าเป็น quest ของมันนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย ก็ทำการข้ามเลยค่ะ ต่อไปนะคะ quest ที่ 4 ก็จะเป็นให้ไปเล่นคอมพิวเตอร์ หรือไปกดตรงโต๊ะกินข้าวที่บ้านของเรานั่นเองนะคะ ก็กลับบ้านก่อน ให้เรามากดตรงห้องครัวนะคะ โต๊ะกินข้าวตรงนี้นะ ตรงไหนวะ ตรงนี้ นี่มันจะมี quest ขึ้นให้นะคะ ก็กดไปเลย แล้วก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบเสร็จได้ทิปมาก กดไปเรียบร้อย ต่อไปอันนี้เขาก็ให้เราไปคุยกับ The Sim ของเรานั่นเอง ให้ไปเดทกินข้าวกันนะคะ นี่เก๋เราไปกินข้าวกันไหมล่ะ ข้าวที่บ้านมันจำเจแล้วน่ะ เราก็ทำการเดทต่อไปนะคะ จนกว่าจะเสร็จก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เบลใช้เงินข้ามไปเลยนะคะ quest ต่อไปนะคะ ก็เป็นให้คุยกับ The Sim เหมือนเดิม ไปร้านตัดเสื้อผ้านะคะ ก็กดไปที่ The Sim ของเรานะคะ The Sim ฝ่ายตรงข้ามนะ ใช่ แล้วก็นี่ก็ข้ามไปเลย ตอนนี้ก็ quest ที่ 7 นะคะ ก็ไปที่บ้านไปนั่งโซฟา ก็กดไปที่โซฟาของเรากันเลย นี่นะคะ เราก็จะทำ quest นี้เสร็จก็เหลืออีกไม่กี่ quest แล้ว อันนี้เขาให้ไปกดที่ตู้เย็นนะคะ ก็มากดที่ตู้เย็นมาหาของกิน มีอะไรกินบ้างนะ ฉันอยากกิน ฉันน่าอยากกินเลือดจังเลย มีหรือเปล่า ก็ quest ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นให้คุยกัน เหมือนเดิมค่ะ ส่วนใหม่ก็จะให้คุยกันเนี่ยแหละ ไปออกเดทนะคะ ออกเดทที่ร้านอาหาร ก็ข้ามไปเลยละกันนะ เพื่อการไม่เสียเวลา โอเคค่ะ ก็ไปดู quest ต่อไป อันนี้ก็ให้เรากดไปที่ตัวซิมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเล่น ไปผับกันนั่นเองค่ะ แค่กดไปที่ตัวซิมคู่ของเรานะคะ มันก็จะขึ้น quest ให้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณรูปดาวแบบนั้นนะคะ ปฏิทินรูปดาวนะ ก็อันนี้ก็กดข้ามไปเลยค่ะ quest ต่อไปก็ให้เอา ถึงเลเวล 11 พอดีเลยมีลูกได้แล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็รอ EP หน้านะ quest ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ต้องคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ ให้ครบ 3 คนนะ เราก็คุยแบบนี้ค่ะ กดไปคุยเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้น quest ให้นะคะ ก็คุยจนเสร็จแล้วนะคะ ก็ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็กดไปที่ซิม คนเดิมนี่แหละค่ะ ที่เราคุยไปนะคะ ก็กดไปอีกทีนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบนั้นนะคะ จากนั้นเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ 1 คนก็เหลืออีก2คนนะ เดี๋ยวเบลขอหาก่อน ไม่เจอนะคะ เราก็จะไปหากันที่ร้านหรือในเมืองนะคะ ก็ไปหากันเลย ตอนนี้นะคะ เราก็ได้คนที่2กันแล้ว ก็ต่อไปคนที่3นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบหมดแล้ว ต่อไป quest นี้ก็คือให้เราไปคุยกับ ซิมที่เราจะแต่งงานด้วยนะ กดเข้าไปแล้วก็ไปเดทกันนะคะ แบบไม่ได้ไปเดทอะไปประมาณแบบจดสมรสอะไร จดทะเบียนสมรสอะไรแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นแล้วนะคะ ก็อันนี้เขาก็ให้เรา แต่งนะคะ เป็นประมาณแบบแต่งงานของเรานะคะ เป็นพวกของตกแต่งที่เขามีไว้ให้ก็เอามาประดับให้ครบนะคะ แล้วสามารถแต่งงานได้เลย ก็เดี๋ยวเบลจะให้เข้าไปดูนะคะ ตอนแรกเบลก็หาก่อนว่าจะแต่งในบ้านหรือนอกบ้านดีนะคะ เบลว่าเบลแต่งนอกบ้านดีกว่า ก็กดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น3อันแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกเลยแบบนี้ว่าจะเอาสีไหนอะไร เบลขอ ตัดไปตอนที่เสร็จแล้วเลยละกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เลือกสีได้ตามไปชอบเลยนะคะ แต่อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ ก็ ใช้ทั้งหมด3อันนะคะ จนครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะสามารถแต่งงานกันได้แล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วจากนั้นก็กดนะคะ แล้วก็แต่งงานไปคุยกับเดอะซิมของเราที่จะแต่งงานด้วยเบลจะเอาเป็นอีไลคุยกับเก๋นะคะ นี่ฉันว่าเราควรแต่งงานกันได้แล้วนะ โอ้ก็ได้สิ <laughs> เสียงพากย์ไม่เปลี่ยนแปลง ก็กดไปเลยนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ เข้าสู่งานวิวาห์ ปิ๊ง เจ้าสาวผมนี่สวยจริงๆเลยจีนบอกแม่ตอนนี้ก็แต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อีไลกับเก๋ เย้ เควสเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้แต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ปกครองลงมานะ แบบนี้ก็สามารถนอนเตียงเดียวกันได้นะคะ แล้วก็วูฮูกันได้ด้วย ผมรักคุณที่สุดเลยครับเก๋ เอ้ยแกฉันจิ้นอ่ะ ฉันเขินแทนเลย ขนาดแต่งไม่ค่อยเหมือนนะเนี่ย เราก็จะพาน้องไปนอนด้วยกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะมีรูปคู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยใส่เสื้อคู่กันนะ
ก็จะ
เป็นห้องนี้นะคะ เราก็จะเลือกอันนี้นะคะ นอนกับใคร นี่เราก็จะมีวูฮูด้วยนะคะ แต่ยังดีกว่า <laughs> นอนเลย เรามานอนกันเถอะนะเก๋ <laughs> มาหิวแต่ตอนนี้เนี่ยคาว เอ้ย อีไล พูดผิด โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ก็รอติดตาม EP หน้านะ EP หน้าก็จะเป็นน้องเก๋กับอีไลมีลูกด้วยกัน ยังไม่รู้เลยจะตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย แต่เบลว่าจะตั้งชื่อตามที่คิดนั่นแหละ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย